เปิดตำนานพี่จุก กุมารกายทิพย์ที่อยู่คู่กับวัดสวนหลวงมา200 ปีเศษ พี่จุกอยู่คู่กับวัดสวนหลวงมานานนับเป็นร้อยๆปีสืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณ200 ปีเศษที่ผ่านมาวัดสวนหลวงเป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง การเดินทางสัญจรในสมัยก่อนจะสามารถไปมาหาสู่กันได้โดยทางเรือการมาวัดของคนสวนหลวงก็เช่นเดียวกันหน้าวัดสวนหลวงจะเป็นช่วงของโค้งน้ำของลำน้ำแม่กลอง ทางธรรมชาติแล้ว กระแสน้ำที่ไหลมาถึงโค้งน้ำจะมีการกัดเซาะตลิ่งทำให้ตลิ่งพังทลายและด้วยกันนี้ตลิ่งอีกฝั่งของแม่น้ำจะเกิดการรวมตัวกันของดินที่พังทลายมาจากอีกฟากฝั่งจากกระแสน้ำบริเวณที่เป็นวิหารพี่จุกในปัจจุบันจึงทำให้เกิดดินงอกกระแสน้ำนี้เองทำให้ไม้แกะสลักรูปเด็กเปลือยกายผมจุกเนื้อไม้ทำมาจากไม้ตะเคียนสีดำสูงประมาณ3 เมตรมือขวาหงายมือส่วนมือซ้ายคว่ำมือมีสายประคำสังวานห้อยคอเพียงเส้นเดียวลอยมาติดอยู่หน้าวัดแม่ค้าขายของคนหนึ่งพายเรือผ่านมาหน้าวัดได้พบเห็นไม้แกะสลักดังกล่าวลอยมาติดอยู่ที่หน้าวัด แม่ค้าคนดังกล่าวจึงได้อุ้มขึ้นมาให้กับสมภารที่วัดจากนั้นไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกก็ได้มาตั้งอยู่ที่กลางศาลาวัดของวัดสวนหลวง โดยมีการโยกย้ายไปมาหลายที่ กาลเวลาผ่านไป200 ปีเศษ ในสมัยพระครูสมุทรวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่อปึกเจ้าอาวาสในสมัยนั้นได้ย้ายไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกมาไว้ในกุฏิหลวงพ่อปึกเนื่องจากศาลาหลังเก่าโดนรื้อถอนออกไป กุฏิหลังนี้ก็เป็นกุฏิเก่าแก่อายุนับร้อยปี ซึ่งมีร่องรอยการเขียนภาพโบราณบนฝาเพดานกุฏิไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกคนในวัดสวนหลวงเรียกกันติดปากว่าเจ้าจุก หลังจากหลวงพ่อปึก ได้มรณภาพลง หลวงพ่อใหม่ ได้ขึ้นรับตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนได้มีความคิดที่จะบูรณะสังขรณ์วัดสวนหลวงซึ่งชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาอุโบสถหลังใหม่ที่หลวงพ่อปึกดำรงสร้างไว้แทนอุโบสถหลังเก่า ก็ยังสร้างไม่เสร็จ กุฏิพระก็ยังไม่มี ในขณะนั้นพระจำรวมกันที่ห้องฉัน เมรุเผาศพก็ยังไม่มี หอระฆังก็ยังไม่มี หลวงพ่อใหม่เองได้แต่คิดโครงการเอาไว้เท่านั้น เพราะท่านเองยังมองไม่เห็นว่าจะหาทุนทรัพย์มาจากไหน งบประมาณมหาศาล ลำพังตัวท่านเองคงจะไม่ไหวแน่ๆ หลวงพ่อใหม่ท่านได้เล่าว่า ในคืนหนึ่งท่านได้สวดมนต์อยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาบนกุฏิ เสร็จแล้วก็นั่งเจริญสมาธิเป็นเวลาถึงเกือบเที่ยงคืน ในนิมิตท่านได้ยินเสียงเด็กเรียก หลวงพ่อ หลวงพ่อ และปรากฏร่างเป็นเด็กชายผมจุกอายุประมาณ 7-8 ขวบในนิมิตของท่าน และกล่าวกับหลวงพ่อใหม่อีกว่า หลวงพ่อ สร้างรูปหนูขึ้นสิ หนูจะช่วยสร้างวัด เป็นคำบอกกล่าวสั้นๆ ครั้งแรกหลวงพ่อใหม่ก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าจะเอารูปเด็กแก้ผ้ามาให้คนบูชาก็ยังไงอยู่ หลวงพ่อก็ยังไม่ได้สร้างพี่จุกขึ้นมา หลังจากนั้นในนิมิตก็ยังมีเสียงเด็กมาบอกอยู่อีกหลายครั้งหลายคราว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อ ทำไมไม่ทำรูปหนูล่ะ หนูจะช่วยสร้างวัดจนหลวงพ่อได้ตัดสินใจสร้างขึ้นมา โดยสร้างครั้งแรกหลวงพ่อได้จัดสร้างจำนวน 259 องค์ ได้ทำการอธิษฐานจิตเดี่ยว โดยการสัญญากับพี่จุกว่าไม่ต้องมีนิมนต์ใครมาปลุกเสกให้อธิษฐานจิตเพียงคนเดียวก็พอ ในพรรษาที่หลวงพ่อใหม่ได้อธิษฐานจิตเดี่ยวเป็นเวลา 3 เดือน ก่อนจะนำพี่จุกออกมาให้บูชา พอนำออกมาบูชาเพียงไม่นานก็หมด เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้จัดสร้างพี่จุกออกมาอีกหลายรุ่น ในปัจจุบัน วัดได้มีการปฏิสังขรณ์จากวัดที่ใกล้จะล้างเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ในการจัดสร้างได้มาจากการแก้บนของผู้คนที่ได้บนบานศาลกล่าวจากพี่จุกแล้วสำเร็จดังที่สมหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นการขอในเรื่องการค้าขายที่ดี ขอเหนือเรื่องโชคลาภก็ดี ขอเหนือเรื่องหน้าที่การงานก็ดี แม้กระทั่งเรื่องคู่ครอง ก็สำเร็จดังใจหวังทุกราย แม้กระทั่งวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสี่ภาค และพี่จุกองค์จำลองที่ให้กราบไหว้นั้น ก็เป็นศรัทธาจากเงินแก้บนของพี่จุกนั่นเอง เหตุที่ทำให้ต้องชื่อว่าพี่จุกนั้น มีอยู่ว่า ในนิมิตของหลวงพ่อใหม่ได้ยินเสียงของเด็กชายดังกล่าว ได้เอ่ยออกมาว่า ฉันไม่ใช่หนูจุกอายุเยอะแล้วให้เรียกพี่จุกซึ่งองค์จริงมีอายุนานกว่า200ปีจึงเป็นไปได้ว่าพี่จุกอายุเยอะจนที่จะเรียกได้เกินคำว่าพี่เรื่องปาฏิหาริย์พี่จุกกุมารเทพสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายแขนงด้วยกันเริ่มจากอย่างแรก ปาฏิหาริย์ทางด้านโชคลาภผู้ที่ได้มาขอโชคลาภจากพี่จุกมีเยอะแยะมากมายบ้างก็เกิดการบ่นบานสารกล่าว บ้างก็เกิดจากการมาขอพี่จุกตรงๆบ้างก็ได้มาแบบลอยๆหรือที่เรียกกันว่าลาภลอย แบบที่สองจะเป็นทางด้านการค้าขาย พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ จะขอให้พี่จุกช่วยเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนสินค้าในร้านบ้างก็มาขอแบบระบุจำนวนยอดที่จะได้บ้างก็บ่นขอให้ทำยอดถึงที่หวัง แบบที่สามเรื่องทั่วไป เพราะพี่จุกมีแต่ให้ขอให้สอบได้ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งขอให้ช่วยเหลือตามตกทุกข์ได้ยาก พี่จุกก็ให้สมดังหวังทุกอย่าง ดังจะเห็นได้จากถาวรวัตถุที่อยู่ในวัดสวนหลวงก็ได้มาจากเงินผู้ที่มีจิตศรัทธาในตัวองค์พี่จุกทั้งสิ้น ที่เรียกพี่จุกกุมารเทพก็เพราะว่าพี่จุกต่างจากกุมารทั่วๆไป ซึ่งกุมารทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นการพลีมาจากเถ้ากระดูกของมนุษย์แล้วบรรจุวิชาอาคมลงไปที่องค์กุมารแต่พี่จุกกุมารเทพเป็นร่างทิพย์กายทิพย์ที่สั่งสมบุญบารมีโดยมาในรูปของไม้แกะสลักรูปเด็กผมจุกดังนั้นกายทิพย์ของพี่จุกจึงมีมาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในร่างเด็ก ในร่างหนุ่ม หรือร่างของผู้สูงวัยล้วนแล้วพี่จุกมาเพื่อช่วยเหลือผู้นับถือและเชื่อถือท่านจริงๆการบูชาพี่จุกไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่ยังไม่ทราบและผู้ที่ทราบแล้วก็คือเมื่อท่านได้รับพี่จุกทั้งจากการบูชาจากทางวัดก็ดีจากผู้ที่ไปวัดมาก็ดีหรือมีผู้นำมาให้ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นพี่จุกรุ่น1รุ่น2หรือรุ่นไหนๆก็ดีขนาด1นิ้วก็ดีหรือ9นิ้วก็ดีรุ่นพกพาก็ดีหรือรุ่นตั้งบูชาก็ดีเมื่อท่านได้มาแล้วจะนำมาที่บ้านพักอาศัยหอพักคอนโดหรือร้านค้าที่อาศัยหรือทำกิจการใดๆให้ท่าน จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆ ด้วยธูป16 ดอก บอกกล่าวว่า ข้าพเจ้า ชื่อ ขอกราบสักการะบูชา ท่านเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้ ขอให้ท่านได้เปิดทางให้พี่จุกเข้าออกโดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี ดูแลรักษา ป้องกันภัย และช่วยให้การค้าขายให้ข้าพเจ้าร่ำรวยดีขึ้น ขอให้ท่านได้จงเปิดทางให้พี่จุกด้วย การปักธูปบอกกล่าวเจ้าที่คือ ถ้ามีศาลพระภูมิเจ้าที่ก็ให้ปักที่ศาล ถ้าไม่มีศาลให้ปักลงดินบริเวณบ้าน ไม่มีที่ดินให้หากระถางมาปักเอาไว้ พี่จุกทุกองค์มีพุทธคุณเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือองค์พี่จุกขนาดเล็กขนาดใหญ่ การจัดตั้งวางพี่จุกบูชานั้น ท่านสามารถตั้งหิ้งขึ้นมาใหม่ หรือวัดท่านมีหิ้งอยู่แล้ว ก็สามารถตั้งรวมกันกับนางกวัก เจ้าแม่กวนอิม พระพิฆเนศ เสด็จพ่อรอห้า พระอินทร์พระพรหม หรือเทพอื่นๆได้ เพราะพี่จุกเป็นองค์เทพองค์หนึ่ง และสามารถตั้งรวมกับกุมารอื่นๆได้เช่นกัน แต่ทั้งนั้นต้องให้ต่ำกว่าพระพุทธรูป หรือรูปเหมือนของสงฆ์ สถานที่ที่ห้ามตั้งพี่จุกก็คือ ผนังติดห้องน้ำ ปลายเท้าของที่นอน หรือห้ามพกใส่กระเป๋าเสื้อผ้า ห้ามห้อยต่ำกว่าเอว แขวนรวมสร้อยเส้นเดียวกับพระได้ การถวายอาหารหรือถวายน้ำสำหรับพี่จุกนั้น สามารถถวายได้ทุกวันณเวลาไหนก็ได้ ไม่จำกัดเรื่องเวลา แล้วแต่ท่านจะสะดวก หากท่านไม่สะดวกก็สัปดาห์ละครั้ง หรือทุกวันพระก็ได้เหมือนกัน เวลาทานอาหารก็ให้เรียกพี่จุกทานด้วยกับเรา เคล็ดที่ไม่ลับสำหรับผู้ที่ขี้ลืม จะเรียกพี่จุกเวลาทานอาหารหรือเครื่องดื่ม หรือเรียกพี่จุกไปด้วยกัน ให้ท่านบอกกล่าวกับพี่จุกตั้งแต่ครั้งแรกที่อัญเชิญพี่จุกมาบูชา หรือท่านที่บูชาแล้ว แต่ไม่เคยบอกให้ท่านบอกดังนี้ พี่จุกเมื่อน้องกินอะไรก็ขอให้พี่จุกมากินด้วยกับน้อง ไปที่ไหนก็ขอให้ไปด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน เวลาที่ท่านถวายอาหาร ท่านจะจุดธูปหรือไม่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ให้บอกว่าถึงพี่จุกเท่านั้นเอง คาถาบูชาพี่จุกกุมารเทพ ให้ท่านจุดธูป9ดอก ตั้งนะโม3จบ กายพุทโธ นามพุทโธ นิมิตพุทโธ สุญญพุทโธ อรหังพุทโธ ภาควาติ พี่จุกไม่ให้โทษแม้ไม่บูชาท่านแล้วก็ตามถามว่าเข้าตัวไหมไม่เข้าตัวครับย้ำไม่เข้าตัวพี่จุกเป็นเทพไม่ใช่คุณไสยหรือมนต์ดำ DJN Channel ขอขอบคุณในการติดตามรับชมคุณสามารถกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเรา และคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ